เป็นการเดินทางครั้งแรกในรอบหลายปีนะคะ กับสนามบิน ก็คือไม่ได้ใช้ การโดยสารเครื่องบินมานานมากแล้ว บรรยากาศของสนามบินก็ไม่ได้คึกคักเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็มีผู้คนเดินทาง ไม่หนาแน่น ตอนนี้นะคะก่อนจะเข้าเกตเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสัมภาระนะคะ สำหรับคนที่มา Chiangmai นะคะ ก็ตามมาตรการควบคุมผู้เดินทางนะคะ ก็จะต้องสแกน QR code แอปพลิเคชัน CM ชนะนี่นะคะ ต้องรายงานตัว
โดยท่านสามารถสแกน QR code ผ่าน
โห สวยมาก โอ้ย สวยมากค่ะ และที่นี่ก็คือหุบเขามังกรตะวันตกนะคะ ซีหลงซังค่ะ นี่คือแสงแรกเลยนะคะ ตอนเช้า บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากด้วย
เราไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะลูก เราไม่ได้เห็นได้ทุกวัน
จุดถ่ายรูปนะคะ พี่เขาบอกต้องไปยืนตรงเสา
ไต่ขึ้นนิดนึงครับ
สรุปเสานั้นคือเป็นจุดถ่ายรูปเหรอคะพี่
จริงๆมันเป็นหมุด ทางพิกัดอ่ะ
อ๋อ
กลางคืนวัยรุ่นจะขึ้น
อาจจะขึ้นมายืนบนนี้เพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวดูว่าภาพมันจะต่าง จากถ่ายจากข้างบนขนาดไหน และตอนนี้ปุ่มก็ยืนอยู่บนหมุดนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าจุดนี้ถ้าถ่ายรูปยืนแล้วก็ถ่ายรูปจะสวย สวยไหม
ก็นางบอกว่านางจะกดเองนี่
ก็สวยจริงนะ
เอ๊
จุดชมวิวที่ซีหลงซังนี่จะเป็นจุดชมวิวที่สะดวกที่สุดนะคะกับการเดินทาง ก่อนที่จะขึ้นมาตรงนี้ก็สามารถแวะที่ตลาดเช้าบ้านเปียงหลวงได้ค่ะ ตอนนี้หมอก ผ่านไปแค่ประมาณ 10 นาทีเนาะ หมอกก็ขึ้นมามากกว่าเมื่อกี้นะคะ
ถ้ามาสายเขาถึงบอกไงมันจะมองไม่เห็นละ มันจะไม่เห็นเป็นทะเลไงเพราะมันขึ้นมาแล้วเนี่ย 这位老师，你帮我拍一下。那我现在可以拍一下。
对啊。
我刚拍到多少？太高。
<laughs> จากจุดชมวิว ซีหลงซังนะคะ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ วัดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ทั้งฝั่งพม่า แล้วก็มีพื้นที่อยู่ที่ทางฝั่งพม่า แล้วก็เมืองไทยนะคะ และที่นี่ก็คือวัดฟ้าเวียงอินนั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เป็นเจดีย์ สุดเขตประเทศไทยนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเขาหลักแต่งชายแดนไทยพม่า ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นรายนามของผู้บริจาคนะคะ บริจาคสร้างรั้ว อยากย่ายแมงมุมอ่ะ กินอะไรอ่ะ มองไปทางต้นไม้ทางฝั่งนู้นนะคะ ก็ เป็นเขตของพม่าแล้วนะคะ ตอนนี้เจดีย์ไม่เปิด เราไม่สามารถเข้าไปทางด้านในได้นะคะ มาชมด้านนอกได้อย่างเดียว
มีรูปที่พี่เขาเล่าเมื่อกี้ไงว่า
โอ้ ไม่มี ไฟ มีรูปที่เล่าเรื่องราวต่างๆ อ๋อ ตรงนี้คือ พระธาตุ มารชินเจดีย์
ตอนแรกพระธาตุเป็นแบบนี้ไงแล้วเขาปรับปรุงที่เราเห็นเมื่อกี้เขาปรับปรุงแล้ว
นี่
บูรณะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
อันนี้เจ้าต่างๆ ผมมีเวลาไม่มากนักนะคะ ก็เก็บบรรยากาศ ให้ชมได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
พม่าอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ไม่เห็นโบสถ์ที่ หมอกบัง
ตรงนี้คือสุสานนะคะของเจ้ากองเจิงนะคะ ผู้ที่บูรณะ เจดีย์นะคะ และตรงนี้ก็คือสุดเขตชายแดนไทยพม่านะคะ ของวัดฟ้าเวียงอินค่ะ พี่ตอกตรงไหนนะคะ ที่เป็นพม่า ตรงฝั่ง
นะครับเดินลงตรงนี้ไปนะฮะ
อ๋อ
จากตรงนี้ไปก็เป็นพม่าละ
จากเขตตรงรั้วนั่นเหรอคะ
ครับ ลงไปอีกนิดนึงมันจะมีลานแล้วจะมีโบสถ์อยู่ตรงนั้นก็จะมีรั้วกั้นนะครับรั้วไม้ไผ่เนี่ยกั้นชายแดนไทยพม่า
อ๋อ
แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นฐานทหารไทยใหญ่แต่มองไม่เห็น
แต่มองไม่เห็น
ครับ
แต่จริงๆ ถ้าไม่มีหมอกนี่ก็จะมองเห็น
ไม่มีหมอกก็คือจะครับจะเห็นเป็นภูเขาแล้วจะมีฐานทหารไทยใหญ่อยู่ข้างบน
อ๋อ ตรงนั้นเป็นเจดีย์ของใครนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ของ เจ้ากรเจิงชนะศึกครับ
เจ้ากรเจิงชนะศึก
ซึ่งเป็นที่เป็น
ผู้บูรณะเจดีย์
ครับแล้วเป็นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
อ๋อ
ครับเป็นหัวหน้ากองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ แล้วบ้านท่านก็อยู่นี่ก็คือแถบเวียงหลวงแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นศูนย์กลางกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ในอดีต
อืม อืม
ข้างล่างก็จะมีฐานทหารไทยที่
พี่ มองเห็นไหมคะ ถ้าจากตรงนี้
จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับฐานทหารไทยกับพม่าก็คือ
ฐานทหาร ก็คือประจันหน้ากันอยู่นั่นแหละ
ไอ้ประจันหน้ากันเลยก็คือแต่ว่าตอนเย็นเขาเล่นตะกร้อเล่นอะไรกัน
ก็คือเหมือนเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าคือมีแค่รั้วไม้ไผ่กั้นก็เดินไปเดินมาได้สะดวก
อืม อืม แต่ถ้าเป็นอย่างเรานี่ไม่สามารถเดินลงไปได้
ก็จริงๆก็ไปเยี่ยมได้ครับ
ไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมทหารไทยไปไหนได้
อืม พี่ต๊อกเล่าคร่าวๆของวัดฟ้าเวียงอินให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ ประวัติเล็กน้อย
วัดฟ้าเวียงอินเนี่ยเดิมทีมันมีเจดีย์อยู่เนาะมีเจดีย์แล้วก็เชื่อว่าเป็นเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรท่านสร้างไว้ตอนที่ยกทัพไปตีกรุงอังวะ
ค่ะ
แล้วก็ เนี่ยก็จะมีประชาชนที่เคารพนับถือเนี่ยแต่ว่าพอ 2511
ค่ะ
เจ้ากรเจิง หลังจากคือราวปี 2501 2500 เนี่ยครับคือเป็นช่วงที่ สนธิสัญญาปังหลงถูกฉีกนายพลองซานถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ คือตอนนั้นน่ะแทนที่ไทยใหญ่จะเป็นอิสระ
ค่ะ
ตามสนธิสัญญาแต่ว่าก็ พอสนธิสัญญาปังหลงถูกฉีกก็เลยมีกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่คือเหมือนว่า
อื ม
เพื่อต่อสู้กับทหารพม่าเจ้ากรเจิงก็คือเป็นหนึ่งในที่แยกตัวออกมาแล้วก็
อืม
สร้างกองกำลังที่นี่เพื่อต่อสู้กับทหารพม่าแล้วก็
ต่อสู้ อ๋อ
ท่านเลยบูรณะเจดีย์ตั้งแต่ปี 2511เพื่อเป็นศูนย์รวมของพี่น้องไทยใหญ่
อืม
เพราะว่าคนไทยใหญ่จะเคารพนับถือสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็เชื่อว่าไอ้ตัวเส้นทางที่
อืม อืม
ไอ้ตอนที่เราขึ้นมาอันนั้นคือเส้นทางเดินทัพสำคัญในอดีตเส้นทางตั้งแต่14เจ้าฟ้าไทยใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ยกทัพ ไป สมทบกับเมือง Chiangmai เข้าไปตีพิษณุโลกเข้าไปตีอยุธยาคราวเสียกรุงครั้งที่1 ครับแล้วก็เป็นเส้นทางสำคัญที่
อืม
สมเด็จพระเจ้าตากสินขับไล่พม่าที่ ของเมือง Chiangmai แล้วก็ ท่านไล่แล้วก็กองกำลังทหารพม่าก็เนี่ยหนีผ่านช่องทางนี้เพราะว่า ตรงเนี้ยมันจะถ้าลัดไปเมืองนายเมืองนายนี่จะเป็นเมืองไทยใหญ่แล้วก็จะเป็นจุดข้ามน้ำสารวินที่ใกล้ที่สุดเป็นจุดที่แคบที่สุดแล้วก็คาดว่าจะเป็นจุดที่ สมเด็จพระนเรศวรยิงสุรกมาตรง ที่เราเรียกว่าพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตง ครับก็จะไปทางนี้
ประวัติคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมฐานทหารไทยกับพม่านะคะ ไม่รู้จะเห็นไหม อ๋อ นี่ไงที่บอกว่ามีรั้วไม้ไผ่กั้น แค่ประมาณนี้เอง ในส่วนของฐาน ทหารไทยนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้ พม่าก็จะอยู่ ใกล้ๆกันนี่เอง ว้ายแว่นเป็นฝ้า
ใกล้กว่า ครับ ถ้าเทียบกับเส้นทาง R3A ที่ตัดไปทางจีนน่ะแต่ว่าถ้าเรา ดูตรงนี้ปุ๊บถ้าจะข้ามไปพม่าไป12ปันนาเนี่ยทางนี้จะใกล้